สถานที่แต่ละแห่งนะครับชาวต่างชาติมาชิมอาหารไทยยกใหญ่นะครับพี่น้อง ที่เห็นนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้นะครับพี่น้องก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารกะแม่นนะครับ อาหารและก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หลายประเทศมากๆนะครับชื่นชอบอาหารไทยเบิ่งครับพี่น้องแต่ละร้านนะครับ เต็มนะครับบางร้านก็มาเป็นกุ๊กเป็นทัวร์ โอ้โห บอกไว้เลยนะครับขายดิบขายสวยงามสวยงามนะครับ คนเต็มเลยนะครับ มาคนเดียวเนี่ยนะครับ ขณะนี้ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับตลาดจ๊อดแฟร์ดูคลึกครื้น ครึกครื้นคึกคักจริงๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC baokileng channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่นะครับพี่น้องถนนพระราม 9 ซอย 1ซันเดย์นะครับพี่น้อง วันนี้บ่าวกิแหล่งก็จะถือโอกาสนะครับมาอัปเดต สถานที่ท่องเที่ยวนะครับพี่น้องหรือว่าตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9 ให้พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับหลังจากที่มีพี่ๆ FC ท่านหนึ่งเพิ่นขอมาอยากให้ไปถ่ายให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ก็ เป็นโอกาสดีที่บ่าวกิแหล่งจะมาถ่ายทำคลิปที่จ๊อดแฟร์พระราม 9 นะครับพี่น้องนี่คือถนนพระราม 9 ซอย 1 นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำเมื่อวันพุธนะครับพี่น้องที่ 21 สิงหาคม 2567 นะครับ กะบ่าวกิแหล่งก็เคยมาหลายครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องก็มากลางคืนแบบนี้ก็ยังบ่รู้ว่า เป็นถนนหยังหรือว่าอีหยังหลายนะครับ ส่วนใหญ่บ่าวกิแหล่งก็มาแต่กลางคืนนั่นแหละครับ หลังเลิกงานนะครับ อันนี้ก็บนทางเข้านะครับก็เห็นนะครับนักท่องเที่ยว เยอะเลยนะครับพี่น้อง ทางเข้าส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารนะครับพี่น้องตลาดจ๊อดแฟร์นะครับเพิ่นบอกว่า ตลาดแห่งนี้นะครับเป็นที่ยอดฮิตของชาวต่างชาตินะครับต่างชาติมาเมืองไทยต้องรู้นะครับว่าสถานที่ แห่งนี้ วันพุธเนี่ยนะครับพี่น้องบรรยากาศก็น่าจะยังบ่คึกคักเท่า วันเสาร์และก็อาทิตย์จังซี่นะครับ แต่ว่าก็แหล่งก็จะ อัปเดตให้พี่ๆรับชมนำกันนะครับ สังเกตนะครับพี่น้องตรงทางนี้ก็มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับที่ว่า มาเดินตลาดนะครับ สถานที่ดูโล่งสะอาดงามตานะครับ เหมาะมากๆนะครับที่มาเดินเล่นนะครับตรงทางเข้าก็มีขายเสื้อผ้านะครับพี่น้อง มีทั้งของผู้หญิงและผู้ชายนะครับสวยๆงามๆนะครับ ตรงนี้เป็นคลองน้ำเด้อนะครับหลังเซ็นทรัล อ้าว ขึ้นมากะ ไปบ่ได้ตัวนะครับพี่น้องนี่คือนะครับคลองน้ำหลัง เซ็นทรัลพระราม 9นะครับสูงใหญ่มากๆนะครับเซ็นทรัลพระราม 9ว้าวเห็นบ่นะครับ ตรงนั้นก็เป็นทางเข้าจ๊อดแฟร์อีกข้างนะครับ นี่คือตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9ตรงนั้นน่าจะเป็นทางด่วนบ่นะครับหรือว่าทางยกระดับขึ้นมาให้ พ้นจากสี่แยกนะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้องทางเข้าส่วนใหญ่ก็เป็น ชาวต่างชาติแล้วนะครับพี่น้องเต็มถนนนะครับ อาหารที่ว่ายอดฮิตของสถานที่จ๊อดแฟร์พระราม 9นะครับ ก็คือนะครับพี่น้อง เล้งแซ่บหรือว่าบุฟเฟ่ทะเลอาหารพวกทะเลเนี่ยหลายนะครับพี่น้องแต่ว่าเล้งแซ่บนี่ขึ้นชื่อ สถานที่แห่งนี้นะครับแต่ละร้านเต็มหมดเลยนะครับ เบิ่ง ตลาดจ๊อดแฟร์เป็นแบบนี้เด้อนะครับบ่าวกิแหล่งก็ มาครั้งที่2นะครับก็เดินก็ยังบ่สิ้นปานใดนะครับ นี่คือทัวร์นักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับ เยาวราชจ๊อดแฟร์ไอคอนอีหยังก็แล้วแต่นะครับพี่น้อง เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าคนไทยบริการดีนะครับ เพราะคนไทยไม่มีการเอาเปรียบนะครับแต่ละสถานที่แต่ละแห่งนะครับชาวต่างชาติมาชิมอาหารไทยยกใหญ่นะครับพี่น้อง ที่เห็นนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้นะครับพี่น้องก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารกะแม่นนะครับ อาหารและก็สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ หลายประเทศมากๆนะครับชื่นชอบอาหารไทยเบิ่งครับพี่น้องแต่ละร้านนะครับ เต็มนะครับบางร้านก็มาเป็นกุ๊กเป็นทัวร์ โอ้โห บอกไว้เลยนะครับขายดิบขายดีนะครับ ล่าสุดนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับตลาดจ๊อดแฟร์พระราม 9เป็นแบบนี้นะครับ ทางออกทางเข้าว้าว เยอะจริงนะครับ อันนี้นะครับคือตั้งไว้แบบนี้ มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นนะครับ แรกก็พาเดินวนเกือบสุดเลยแล้วนะครับ นี่คือสตรีทฟู้ดนะครับพี่น้องสตรีทฟู้ดไทยแลนด์นะครับที่ว่า ติดอันดับนะครับ ชาวต่างชาติหลายคนรู้จักนะครับทัวร์มาแต่หลายที่กะ พาลูกทีมมาลงที่นี่ นั่นคือจอร์จแฟร์พระราม 9นะครับ เยอะจริงๆนะครับเราก็เลยจะพาพี่ๆนะครับออกมาอีก ข้างว่าจะเป็นอะไรนะครับ บอกกันเลยนะครับจอร์จแฟร์พระราม 9นะครับ นักท่องเที่ยวมากันเป็นรถทัวร์นะครับ นี่คือนะครับทัวร์ขี่ขนเงิน ขนคำ ขนเงินทองมาให้เมืองไทยเด้อนะครับพี่น้องบ่แม่นขนแรงงานต่างด้าวเข้าไทยเด้อนะครับอันนี้คือนะครับ ขนชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยนะครับตลาดจอร์จแฟร์กลายเป็นแบบนี้นะครับ บนทางออกเป็นแบบนี้แล้วนะครับว้าว เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับเบิ่ง ขณะนี้ 2 ทุ่มกว่าๆนะครับตลาดจอร์จแฟร์ดูคลึกครื้น คึกคืนคึกคักจริงๆนะครับ พูดจาภาษาต่างชาติทั้งนั้นนะครับเล่งแสบโอ้โห ขึ้นสื่อ รถทัวร์เต็มหมดเลยนะครับ ผมกำลังจะพานะครับพี่ๆเดินเข้าไปอีกภาคข้างนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับ แต่นะครับพี่น้องบุฟเฟ่ทะเลขายดิบขายดีนะครับ อาหารทะเลบ่แม่นบุฟเฟ่ทะเลโอ้ยพูดผิดเลยแอดมินก็หลงแล้วครับพี่น้อง จุดนี้นะครับเบิ่ง อ๋อแต่นักท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ ต่างคนก็อยากหลั่งไหลมาซิมรสชาติอาหารไทยนะครับเพราะกำลังก็จะเขาอนุญาตเข้าไปตรงนี้นะครับเบิ่ง อ๋อ เยอะแยะมากมายจริงๆ ขอพาพี่ๆเดินอีกข้างนะครับ สุดก็ขายดีนะครับพี่น้องเสื้อผ้าขายดิบขายดีนะครับร้านแต่ละร้านนะครับสำคัญนะครับในการขายของคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ต้องติดป้ายขึ้นราคาอย่างชัดเจนเด้อนะครับ เห็นบ่นะครับพี่น้อง ติดป้ายราคาอย่างชัดเจนนะครับนี่คือการที่ ไม่เอาเปรียบ ของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเมืองไทยนะครับก็จะได้ซื้อราคาที่ถูกคุ้มครอง ซอยนี้ก็เยอะนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นซอย ข้างนอกนะครับ แต่ซอยข้างในน่าจะคลึกครื้นกว่านี้อีก เมื่อกี้นะครับบ่าวกิแหล่งพาเข้าบูธนี่นะครับตอนนี้ก็จะมาเข้าอีกบูธต่อนะครับว่าจะ คลึกครื้นขนาดไหนนะครับสำหรับบูธนี่นะครับ สังเกตนะครับนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันใหญ่เลยนะครับที่มาสถานที่แห่งนี้ อ๋อเพราะว่านะครับพี่น้องมันมีป้ายที่ว่า ขึ้นชื่อว่าจอร์จแฟร์นะครับเพิ่นก็เลยถ่ายรูป ว้าวสวยงามสวยงามนะครับ คนเต็มเลยนะครับ เดินแทบไม่ได้เอ้ยเยอะจริงครับ นี่แค่วันพุธนะครับ ถ้าวันแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์จังซี่นะครับรับรองนะครับ ผมบอกเลย น่าจะเยอะกว่านี้ แต่ผมก็บ่เคยมาเลยนะครับเพราะว่ามาครั้งเดียวก่อนก็2 เดือนที่แล้วนะครับ กล้องก็อาจไม่สวยเท่าไหร่เด้อนะครับพี่น้องเพราะว่าสถานที่บ่เคยมานะครับก็ ทั้งถ่ายทั้งอยากซ่อนกล้องนะครับ <laughs> ก็ถ่ายบ่ได้เต็มที่นะครับเราก็แหล่งก็มาครั้งแรก มาคนเดียวแน่นะครับ บางทีก็ เกรงใจคนเดินนะครับ แต่ว่าคนนะครับเยอะจริงนะครับโอ้ แต่ละร้านขายดิบขายดีนะครับ อาหารไทยสั่งขายดีซะเหลือเกินนะครับแต่ละร้านละร้าน
มันไม่ได้ขออยู่薄薄的。
สำหรับพี่ที่อยากชมก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเด้อนะครับ พี่ผู้เพิ่นผู้คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมที่จ๊อดแฟร์พระราม 9 นะครับ บ่าวกิแหล่งก็ถือโอกาสมาถ่ายให้ชมแล้วนะครับ ชาวต่างชาติมาเห็นหยังก็ถ่ายรูปนะครับ พนักงานแต่ละร้านนะครับ พี่น้องบอกไว้เลยนะครับ ต้องพูดภาษาได้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มีแต่ชาวต่างชาติที่เดินจ๊อดแฟร์
41 បាន 180 តែខ្ញុំថែមលុយខ្ញុំ 20 បាត យក 200 មក ចែកខ្ញុំ 80 41
หลายเป็นบางช่วงนะครับ บางช่วงก็เยอะ บางช่วงก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวมาเป็นทัวร์ มาเป็นกลุ่มนะครับ เพิ่นจะไปรวมหมู่กันนะครับ โอ้ เดินเกือบทั่วแล้วนะครับ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งก็พาพี่ๆ นะครับ เดินตลาดจ๊อดแฟร์นะครับ ก็เห็นได้นะครับ แต่ละล็อกแต่ละซอยของสถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ยิ่งมีชื่อจ๊อดแฟร์พระราม 9 นะครับพี่น้อง ชื่อก็ออกคล้ายๆ ฝรั่งแล้วก็ทำให้บรรยากาศคึกคักนะครับ เบิ่ง เต็มหมดเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศอีกมุมนะครับ ที่บ่าวกิแหล่งเดินออกมานะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่น้องสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ